ส่วนผสมแบบนี้นะคะ รู้เลยว่าเราจะทำอะไรก่อน
ส้มตำครับส้มตำปลาร้า
เนี่ ย
หาปูไปกับปลาร้าก็พอแล้ว ก็นี่ไฮไลท์ครับปลาร้าจากฟาสต์ฟู้ดครับแจ่วปลาร้าจากฟาสต์ฟู้ด
นี่เลย เดี๋ยวเราจะฟาดฟูนะคะทำเป็นส้มตำได้ด้วยจ้ะ
ถูกต้องครับแค่ใส่ก็นัวแล้วครับพริกตำพริกก่อนเลย นี่ใส่พริกเอา3 เม็ดพอเลยคุณไม่ได้กินไม่ได้ แล้วก็พริกแห้งด้วยหน่อยนึง
นี่
แล้วก็กระเทียม ตำก่อนตำก่อน มาเรามาปรุงรสกันต่อนะฮะน้ำตาลปี๊บมะขามเปียกพวกความเปรี้ยวแซ่บลงไป หน่อยนึงลงไปแล้วก็ไฮไลท์ของเราครับแจ่วปลาร้าจากฟาสต์ฟู้ดคัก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 ลงไปครับนี่
ตอนเลยจ้ะ
มีต่อนด้วยนะฮะต่อนตามลงไป โอเคถั่วฝักยาว
ไม่ต้องมีปูก็ได้นะจ๊ะ
โอ้ไม่ต้องครับแค่นี้ก็อร่อยแล้วถั่วฝักยาวลงไปแล้วก็บีบมะนาวชิมรสได้เลย
มะนาวช่วงนี้น้ำเยอะเนาะ
ใช่มะนาวน้ำดีบีบมะนาวเสร็จแล้วนะครับก็คนต่อไปครับคลุกน้ำว่าได้หรือยัง
ชิมซะก่อนนะคะ
Very good
Very good
Very good มากๆโอ้ยน้ำลายไหลเต็มปากเลยอ่ะ
ใส่เส้นได้ยังจะใส่ให้
มาคุณดีเส้นลงมาเลย
เยอะหรือเปล่า
เยอะเยอะลงไปอีก
เอาอีกเหรอ
โอเค
อันนี้ถือว่าดีได้ทำกับข้าวแล้วนะคะ นี่ไง
ใส่ให้หมดอ่ะมาใส่ให้หมดใส่ให้หมด
สีดีอ่ะ
สีดีรสชาติดีแน่นอน ไม่แซ่บให้เตะ พริกเป็นพริก นี่ส้มตำปลาร้าของเรา
ความนัวมีอยู่จริงที่บ้านคุณนะคะ
แล้วครั
มาแล้วจ้าโอ้โหสี
บ สีสันรันจวนสุด
จากปลาร้าจากฟาสต์ฟู้ด
ๆใช่ครับ
ทำได้ทุกคน
มันทำให้หอมอร่อยแบบสุดๆไปเลยฮะ
วันนี้รับประกัน
ขอจัดคำหนึ่งก่อนเลยนะฮะมาครับ โอ้โห พอดีคำไปเลยครับลุย หืมมาก
ข้าวเหนียวต้องมาแล้วล่ะ
ที่เหนียวให้ไม่ทันเลยอ่ะ ถ้าใครแซ่บไม่พอนะครับ นี่เลย ไม่ครับหมูจากฟาสต์ฟู้ดครับเพิ่มความแซ่บไปได้
แซ่บกันเถอะเน
นี
ยน้ำพริกแคบหมูจากฟาสต์ฟู้ดนะจ๊ะ
่ ลงไปเป็นแบบนี้นะครับ
ส้มตำกับแคบหมูมันต้องมาด้วยกันแน่นอน
มันโคตรเข้าอ่ะ มาครับลุยฮะ
ได้ยินเสียงความกรอบของแคบหมูแล้วไหมคะ
สุดยอด
โอ้ยพริก
ทำมา โอ้ยให้คุณวดีได้จอยมั้งแล้ว ลุยฮะ ภูมิใจมากเลย อร่อยมาก ส้มตำปลาร้าสุดยอดเฉียบ ดีมาก